ก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณกับผมทีโอเค วันนี้เรากลับมาพบกับ part เก้าวันอีกแล้วนะครับ ใกล้จะถึงสิบแล้วนะครับ เนี่ย โอเค กลับบ้านกันก่อนเถอะ
มิน จะถึงยี่สิบเลยพัดอะ
รู้สึกว่า รู้ เออ ให้มันมีถึงประมาณสักร้อยสองร้อย
โอ้ย น้องเขียว
ว้าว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 ใคร น้องรีบกลับบ้านก่อน ไป รีบกลับบ้าน
วายวาย
รีบวิ่งกลับบ้านเลย หิวช่างมัน หิวตายไปเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้สิ
พอดีจะเก็บของให้
เปล่า พี่ที่จะโดของแล้วไม่เอาให้ เร็วไปเลยย่า
ที
โอ้โห
รอมินด้วย
มินไม่มีรางรถไฟใช่ไหม
ไม่มี มีมีรถไฟอยู่หนึ่งคัน
เดิน ก็เอาไปเลย
อยู่บนรางรถไฟได้ล่ะ
เดี๋ยวขอ skeleton ตัวหนึ่ง
มีสองตัวดีจะเอากี่ตัว
จะเอากี่ตัวก็ได้แล้วแต่พี่เท
ที่มีอาหาร
มี
อ๋อ เพราะตอนนี้มินหิวมาก
เฮ้ย ดาบไฟตกอ่ะ
ดาบมิน
อยู่ดีๆ ก็มีดาบเพชรอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้สเกลบ้าย่าจะเอาที่ขุดไปฟันแกเนี่ยแหละย่า
รู้สึก เอ็น พี ซี อยู่ในบ้านนี้เยอะมาก
เอาดาบมา ดาบอะไร มินดู
ดาบ อะ ดาบปกติอะ
อันนั้นมันดาบของทีใช่ปะอ๋อ ใช่ อ๋อ นั่นมันไม่ใช่ดาบของ
โอเค ขอตัดไปตอนถึงบ้านครับ โอเค ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับ เร็วมีน
ก็อยู่ที่บ้านเนี่ย
ก็มาเร็วๆสิ พิธีเห็นมินในแผนที่อยู่
ลงมาแล้ว จะให้ลงไปตรงไหนเนี่ยฮะ
โอเค อ๋อ ลืมไปเลยมินอยู่นะวะ มา มาได้ เดี๋ยวเอาดาบมาให้พิธี ดาบอันนั้นมาให้พี่เท เดี๋ยวจะ enchant ให้
เลเวลแค่หนึ่งเอง
เดี๋ยวพิธีเป็นคน enchant ให้พิธีเลเวลแปด
ที่
มา เอามา
ขอ
โยนดาบ
ไม่ต้องเพิ่มของแล้วสิ
ก็จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บอื
ขอกินข้าวก่อนเลยอ่ะ
ม Unbreaking น้องมินจะเอา Sand Super หรือ Unbreaking หรือ Unbreaking หรือว่า Smite
เออ เอาอะไรก็ได้ที่มีอ่ะ
เอา เอา Unbreaking แล้วกัน ดูดิได้ Unbreaking อะไร อัน อ๋อ น้องมินได้ Unbreaking หนึ่ง Black Off ด้วย หรือเปล่าหุย ดาบดีชิบหายเลย ดูดาบพี่ดี โอ้ ขอ ขอ
ได้ทีเอาไปเลย
มันเป็นเลเวลพิธี มันเป็นเลเวล
ดาบนั้นแหละทีเอาไปเลย
โอ้ยดีมี knockback ด้วย มันมี Black Off อาโด
เอาไปดิ
พิธีเอาไปแล้วนะ
มีได้ทองไปแล้วแปดก้อนไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร
เอาไปเก็บไง
เอาไปคราฟชุดเกราะไง
เรามีอันนี้ก็คือเป็น Fortune เหรอ
เราไม่ค่อยมีทองเลยอะมีแค่แปดก้อนเอง
เอาที่ขุดอันนี้เป็นมี Energy ใช่ไหม แล้วเราก็เอา Fortune ไปด้วยเลยแล้วกัน
อยู่ต่อเลยไหม ปล่อยให้ฉันไป ที่เรานอนกันปะ
เรียบร้อย มี Fortune เรียบร้อยแล้ว เราก็เก็บของไปก่อนดีกว่า
ลาลาลา
โอเค นอน นอนดี นอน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 
โอ้
เดี๋ยวเราสร้างบ้านเพิ่มเติมดีไหม
ตื่นแล้ว
น้องมินไปหาหมากันเถอะ
นะ
เอ้ยไม่ใช่ไปสำรวจโลกกันเถอะ
ไปสำรวจโลกกัน
ปะขี่ม้าไป
จะให้ขี่ม้าไปเนี่ยนะ พอโคเผาเสร็จปุ๊บมินก็จะเอามาแล้วก็เก็บ
ใช่
เก็บ เก็บไว้เป็นฐานสำรองของมินเอง ได้ธนูเลือกได้ธนูเลือกหกอัน
เร็วเมียน
อะไร
เร็วสิ มาไปกันเถอะ
ได้เลย รอแป๊บนึง สำรวจโลกเนาะ ขี่ม้ากระดูกไปเนี่ยนะ
ก็ใช่
ม้ากระดูกเรามีชื่อไม่ใช่
ของพิธีชื่อเกมเมอร์
เกมเมอร์แล้ว มินอยู่ไหนอะ
ของน้องมิน มันอยู่แถวแถว แถวแถวนั้นอะแถวแถวนั้นแหละ เดี๋ยวพี่ทีอ้าวเฮ้ยมาหาย อ๋อนี่ไง ไอตัวนี้ชื่ออะไรนะ
อย่า
เฮ้ย นี่ของพี่ที
อย่าอ่ะ
นี่เก็บ
แล้วม้ามันอยู่ไหนอะ
ตามมาตามมา มามันอยู่นี่ นี่
ไหนอะ
ตามมาเลย อยู่นี่ วู้
ไอ้เจ้าหมาแกหนีไปที่ไหนมา
นี่ มันชื่อมินใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วก็ไปกันเลย
ตรงไหนอะ
ตามวิธีมาแล้วกัน ยูฮู
ยาฮู
ตรงนี้ก็จะเป็นที่เกิดหมา
อี อีก็ก๊อกอีก็ก๊อกอีก็ก๊อก
อย่าเผลอไปตีม้าตัวเองแล้วกัน ระหว่างที่อยู่บนหลังม้าของเราอ่ะ ก็ อย่าไปซ่าอะไรมากนะครับ
ฉันจะ เร็วๆฉันจะได้อัปเดต
นี่ใช้มือตีซะเลย เอออันนี้ก็มือตี
แกใช่ไหม
<laughs> ปะ อืม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บกิ้วอ้าว
ไก่ตรงนั้นมีด้วยล่ะ
กระโดดไม่ได้ ฮะ ไม่ต้องไปทำเลย
ลาไก่ตรงนั้นก็ดี
ใช้มือตีก็พอแล้ว ไอ้ตัวเนี้ย โอเค ไปกัน
ถ้าเกิดว่าเรานั่งแล้วกินไก่เราจะมีโอกาสติดติด
ตรงนี้ก็จะเป็น
hunger น้อยลงใช่ปะ
อ่ะ ถ้าเราอะไรนะ
กดนั่ง ถ้าเรานั่งแล้วกินไก่จะมีโอกาส จะมีโอกาสติด hunger น้อยลงใช่ปะ
ก็น่าจะใช่นะ ถ้าเท่าที่อ่าน
ไอซี
มันติด โอเค
ไป แต่ไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันจะ
เฮ้ยลูกหมู
ใหม่ค่ะ แล้วอยู่ดีๆไม้ร่วนลงมาด้วย
โอเคเจอหมาแล้ว ขอหมาสักตัวหนึ่ง โอ้ยหมาอยู่รวมกันเป็นกระจุกแค่เราไปตีมันตัวเดียวเรามีโอกาสตายได้
ไม่ เรื่อง เอาตัวมามาด้วย
ไม่เป็นไรเลือดมันรีได้
โอ้ ใช้ดาบซะด้วย
เลือดมันรีได้แต่อย่าไปให้ monster อะไรมันตีมันแล้วกัน เสียงดูดิเลือดเหลือสิบสี่เองอะ จากยี่สิบสองมินใช้ดาบตีครั้งเดียวก็บอก อย่าถืออย่าถืออะไรเลยเท่านั้นนะอย่าถืออะไร
เฮดช็อต คิดออกแล้วดู นี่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 
โอเคอย่าถืออะไร
เย้
โอเคหมา
อยู่ต่อเลยได้ไหม
tame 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 โอเคติดแล้ว
เลย ฉัน
stand up
เธอก็รู้จัก
แล้วก็กลับบ้านกัน
ใจ
มาแค่นี้แหละ
เธอ เจ้าหมูแก กลายเป็นตัวใหญ่แล้วใช่ไหม ลูกวัว
ยังเลย
ไป ออกไปสักทีดีไหม
ดูสิ เดี๋ยวเราสร้างบ้านชั้นที่สามกันดีไหม
ก็ดี
หมาตามมาใช่ไหมอยู่ดีๆหมามันก็วาร์ปมาเลย โอเค เอามา
โอ้โหมันไม่กระโดด กระโดดเยอะไปหัวใจลดเลยซุ่มซ่ามจังเรา
มา
กระโดดแบบคูม
มานี่มา
จะวางนายไว้ตรงนี้ เราจะต้องทำคอกม้าด้วยเสร็จแล้ว
ถ้า
ที่เต็มแบบที่ชีสร้างนะ
เอาหมาวิธีหาย
เองไม่รู้ด้วยนะเรื่องนี้
อ๋อนี่ไง
สร้างชั้นที่สามเนาะ
อ๋อนี่ไงนั่งลง เจ้าหมาดื้อ หมามานี่ แปะโอเคนั่งแล้ว เราสร้างบ้านชั้นที่สามกันเถอะ
แต่ชีต้องมีไม้เพื่อมีไม้ด้วย
ก็ไปตัดไม้กัน
เนี่ยมีตัดอยู่ เราไม่มีที่ขุดไม้ที่ขุด เราไม่มีขวานไม้โอ้ย
คราฟเลย
ฮะ
คราฟเลยดิ
อืมจะดึกแล้วอ่ะ
จะดึกแล้วเหรอ หรือยัง
น่าจะ
ยังไม่ดึกนะ
คนที่ดู
ถึงดึกพี่ทีก็ตั้งเวลาให้ไม่ดึก <laughs>
นะตั้งเวลาเลย
ใช่สิคิดว่าพี่ทีเป็นเด็กเทพไหมล่ะ
นี่
โอเค ก็ขอตัดไม้ตอนเจอแบบขอตัดไม้ตอนมีไม้เยอะโอเคกว่าจะตัดไม้ได้ห้าสิบบล็อกนานเป็นปีเลยขวานพังไปเลยอะ
เธอจะอยาก โกเมเซโมเต
เฮ้ยน้องมีนหมามันตามมินอะหรืออันนี้หมาพี่ทีวะ
มามินเอ
มินให้มันนั่งลงไม่งั้นถ้าเผลอตีหมาม้ามินมันก็จะตายได้
ซิท อุ้ยฉันไม่อยากให้เจ้าหมาฆ่าหมานั่นดีกว่า
เฮ้ย มีนอยา
ที่เขาอยู่ในบ้านยังอยากมีฆ่าหมา ไม่อยากมีหมาช่วยเลย
ทำไมอะ
อยากเอาหมาไปแบบให้มันสู้กับเตอร์แล้วให้คิปเปอร์มันกลายเป็นคนนั้นเองเป็นไฟเยอร์
อ๋อเหมือนเตะเป็นไฟเยอร์
หมาถึงฉัน
โอ้โห โอเค สร้างบ้านชั้นที่สามได้
ได้เลย
แต่เราจะไม่สร้างแบบธรรมดา เราจะสร้างแบบ แบบบนต้นไม้เลย
ฮะ มันจะต่อบล็อกไปที่ตรงตอนต้นไม้เนี่ยนะ
แล้วน้ำยาคิวมันมาจากไหน เดี๋ยวแป๊บนึงขอหาต้นกล้าก่อน
อืม
ขอต้นไม้สูงๆ ขอตัดคลิปไปหาต้นไม้สูง โอเค ก็ได้ แบบ ยังไม่ได้ไปหาเลย ขอตัดคลิปแป๊บ โอเค ตอนนี้เราหาวัตถุดิบได้แล้ว แต่ก็เจอกัน part หน้า part สิบแล้วกันนะครับ